สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงพรรคก้าวไกลนะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยคลิปที่ผ่านมาผมพูดถึงพรรคก้าวไกลในเรื่องของสสที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสสเขตแปดพอสำเภาที่พูดไปว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับ คนที่เป็นผู้ช่วยสสครับ สี่คน สามคนไปแจ้งกกตอีกหนึ่งคนไปแจ้งตำรวจหาว่าปลอมลายเซ็นเขาไปเบิกเงิน ในเมื่อพูด ในทางที่สงสัยไปแล้วตอนนี้สสคนนั้นเขาออกมาอธิบายแล้วก็ต้องให้เครดิตเขาก็ต้องนำเสนอข่าวทั้งสองทางนะครับ ในช่องของกิจโพสต์ชาแนลนะครับสสคนนั้นก็เป็นตามที่ผมบอกนะครับ เป็นสสเขตแปดนะสสเขตแปดชื่อว่าภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ครับสสเขตแปดเชียงใหม่นะ ได้ออกมาว่า หลังจากมีคนกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมปลอมแปลงลายมือชื่อของผู้ช่วยหาเสียงไปเบิกเงินกับ กกต.จังหวัด และมีการแจ้งความดำเนินคดี ที่สถานีตำรวจช้างเผือกเชียงใหม่แล้วนั้นสสภัทรพงษ์ยืนยันว่าเป็นความเท็จทั้งสิ้นครับ เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งแทบทั้งหมดเป็นเงินส่วนตัว เพราะพรรคสนับสนุนป้ายหาเสียงและอุปกรณ์ จากเงินบริจาคสนับสนุนพรรคเป็นหลัก ไม่มีความจำเป็นต้องปลอมลายเซ็นเพื่อเบิกเงินตัวเอง พร้อมและพร้อมเข้าสู่กระบวนการของกกต.จังหวัด พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการเรียกร้องเกิดจากความไม่พอใจที่ตนไม่ตั้งอดีตผู้ช่วยหาเสียงบางคน เป็นผู้ช่วยสส และปลดอดีตผู้ช่วยสส ชำนาญการไปโดยมีข้อความ ดังต่อไปนี้ครับ อ๋อนั้นเป็นการเกริ่นนำนะอันนั้นยังไม่ได้ลงลึกนะก็คือว่าตามที่มีอดีตผู้ช่วยหาเสียงบางรายกล่าวหาผมว่าผมปลอมเป็นเอกสารเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายการหาเสียงเลือกตั้งเพื่อนำเอกสารดังกล่าวไปเบิกเงินพรรคนั้นเป็นความเท็จทั้งสิ้น ประการที่หนึ่งเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งแทบทั้งหมดเป็นเงินสด ของผมเอง ส่วนพรรคได้มีการสนับสนุนเป็นป้ายหาเสียงรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการหาเสียงต่างๆเป็นหลักและมีการสนับสนุนเป็นเงินบริจาคที่รับจากประชาชนที่พรรคจัดสรรให้เท่านั้น ดังนั้นผมจึงไม่มีมูลเหตุจูงใจใดๆ ให้ปลอมแปลงเอกสารไปเบิกเงินจากพรรคตามที่ถูกกล่าวหาแต่ประการใด ในทางกลับกันผมจะปลอมเอกสารขึ้นเพื่อเบิกเงินตัวเองไปทำไม ข้อกล่าวหาดังกล่าวจึงเป็นความเท็จทั้งสิ้น ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกกต.จังหวัด ซึ่งผมพร้อมและยินดีเข้าสู่กระบวนการการตรวจสอบตามกฎหมายทุกประการ ประการที่สองการร้องเรียนที่เกิดขึ้น นี้ผมสันนิษฐานว่าอาจเกิดขึ้นจากความไม่พอใจของอดีตผู้ช่วยหาเสียงบางคน ซึ่งผมไม่ได้แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยสส และอดีตผู้ช่วยสสบางคนที่ถูกผมปลดออกจากตำแหน่งผู้ชำนาญการสส ทั้งหมดนี้ผมคงยืนยันว่าผมไม่มีเหตุผลหรือแรงจูงใจใดๆให้ต้องปลอมแปลงเอกสารเพื่อเบิกเงิน จากพรรคเลยเพราะค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งล้วนเป็นความรับผิดชอบของผมเกือบทั้งสิ้นนะครับนั่นคือคำชี้แจงครับก็ผิดถูกยังไงก็ว่ากันไป ก็ดูซิว่าผู้กล่าวหาไปแจ้งกกต.ไปแจ้งตำรวจนะเขามีหลักฐานอะไร นะ ว่าลายเซ็นปลอมปลอมลายเซ็นไปทำไมอะไรก็ว่ากันไปส่วนทางของสสก็อธิบายให้ฟังก็แบบนี้นะครับก็ไปดูที่กระบวนการ ของการเลือกตั้งเนี่ยนะว่ามันเป็นอย่างไรอันนี้ผมพูดถึงภาพรวมนะครับของการเมืองจริงๆไม่ใช่ของการเมืองหรอกของทุกองค์กรนั่นแหละครับไม่ว่าจะเอกชน ไม่ว่าจะราชการอะไรทำนองเนี่ยครับสิ่งที่ เรานะ ถ้าเราเป็นผู้นำนะเราเป็นคนใหญ่คนโตนะเราเป็น ซี อี โอ ขององค์กรแต่ละองค์กรนะต้องทำทุกเรื่องราวให้โปร่งใสครับ เอาจริง ถ้าไม่โปร่งใสปุ๊บ ตอนแรกก็ดีกันอยู่ครับ พอมีปัญหากันก็โดนโจมตีเพราะว่าคนใกล้ชิดคนรอบตัวเนี่ยจะรู้ความลับ นะ นะ โดยเฉพาะคนขับรถเนี่ยจะรู้ความลับ แล้วพอไม่พอใจกันก็เอามาโจมตี กรณีประเด็นนี้นะครับผมไม่ได้เข้าข้างสสนะ ไม่ได้เข้าข้างสส ภัทรพงษ์นะไม่ได้เข้าสสแต่ผมคิดว่าเอ้ย ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ ทำไมมึงไม่ร้องเรียน ตั้งแต่การเลือกตั้งจบอ่ะ นี่มันผ่านมา สองเดือนสามเดือนแล้วเปล่าวะนานแล้วนะทำไมไม่ร้องเรียนตรงนั้นวะ เหรออ้างว่าเพิ่งรู้เหรอเอ้ย เพิ่งรู้จริงๆเหรอ ไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันต้องรู้ก่อนนะเว้ย เอาจริง เข้าใจไหมพอเขาเลือกตั้งเสร็จปุ๊บเขาจะส่งบัญชีส่งอะไรไปกกต.เขามีห้วงเวลานะเว้ย แป๊บเดียวต้องส่งนะเว้ยรายจ่ายต้องจ่ายอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้า ต้องมี ใช่ป่ะ เออ หรือถ้าเอาปลอมลายเซ็นไปเบิกพรรคพรรคนี้เขาไม่ให้ตังค์อยู่แล้ว พรรคไหนๆเขาก็ไม่ให้ตังค์นะ ไม่ให้ตังค์บางทีเขาให้เขา เขาก็ให้แบบไม่ต้องเบิกนะ นึกออกป่ะ มันเอาเงินไปซื้อเสียง ไม่ต้องเบิก เอาเงินไปบางทีพรรคก็ไปซื้อให้นะ โอ้มันไม่ได้เบิกนะอันนี้ผมก็เออแล้วยังไง เออแล้วยังไงแล้วแบบว่าไม่ได้ ตั้งเป็นผู้ช่วยสสก็แม่งมีไม่กี่ตำแหน่งไงคนแม่งมาช่วยเยอะแยะมากมาย ก็ไม่ได้ตั้ง แล้วก็สึกไปปลดเอาไปปลดทำไมอ่ะมันก็คงมีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็นเรื่อง ข้ออ้างของสสภัทรพงศ์นะเราก็ต้องมาดูกันสองข้าง ว่ามันเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้น ไหมแต่กรณีนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าพรรคประชาธิปัตย์ อี้แทนคุณออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีผมว่าข้อมูล แม่งก็มาที่แหล่งเดียวกับผมนี่แหละ เอาจริงไม่ได้มีข้อมูลอะไรหรอกนะมันก็เหมือนกันเดะเลย แล้วจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลอะเนาะผมว่าแนะนำว่าอี้แทนคุณควรจะลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ เอาจริง ลาออกเลย หรือจะไปไปอยู่กับเคสามถุยเออย้ายข้างไปเลยมาอยู่เพื่อไทยก็ได้ ใช่ป่ะเพราะดูแล้วมัน เป็นเคสามถุยกับอี้แทนคุณมาประกบกันเล่นงานพรรคก้าวไกลอะผมก็งงๆอยู่ ก็งงๆนะแต่ยังเคสามถุยเขาชัดเจนอยู่แล้ว เขาเขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นสสเขาไม่ได้เป็น กรรมการเขาไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับ พรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้เป็นผู้สมัครสสนะแต่อี้แทนคุณเป็นนะเว้ย โอ้แล้วเคยเป็นสส พรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะเว้ยเออมันก็เลยผมก็เลยงงๆแล้วไปยุ่งอะไรกับพรรคก้าวไกลวะ ถ้าเราอยู่พรรคประชาธิปัตย์เราควรจะยุ่งกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าวะเพราะพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านเนี่ยเรามายุ่งกับฝ่ายค้านด้วยกันเฮ้ยยุ่งทำไมวะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันต้องการความถูกต้องอ่ะโอ้โห พรรคเพื่อไทยไปค้นดูดีๆฮะก็มีเรื่องราวที่จะเล่นนะพรรคภูมิใจไทยก็มีพลังประชารัฐก็มีรวมไทยสร้างชาติก็มีมีทุกพรรคเลยชาติไทยพัฒนาก็มีถ้าเราเป็นฝ่ายค้านเราจะเล่นนะจับเป็นประเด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 ็นไปเลยนะอย่างภูมิใจไทยเนี่ยโอ้โหมีให้เล่นเยอะแยะเลยคุณชาดาเนี่ยฮะ ก็ก็เล่นได้อ่ะใช่ป่ะ ฮะพรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ยอ้าว ก็เล่นเรื่อง ไอโครงการต่างๆอ่ะ นะนิติตอนอะไรพวกเนี้ยนะโอ้ก็เล่นได้เข้าใจป่ะ พรรคพลังประชารัฐนี่ผู้กองธรรมนัสเนี่ยที่มีปัญหากับรัฐมนตรีช่วยก็เล่นได้ นะยิ่งชาติไทยพัฒนา โอ้โหก็เล่นไอ้หัวหน้าพรรคอ่ะไอ้รัฐมนตรีอ่ะวรวุฒิอ่ะเรื่องถุงขยะอ่ะ ไอ้ถุง ในห้างอ่ะก็เล่นได้โหมีเล่นเยอะแยะเลย เรามาเล่นพรรคฝ่ายค้านด้วยกันไม่เคยมีว่ะ ไม่เคยเจอนะว่าพรรคฝ่ายค้านมาเล่นงานพรรคฝ่ายค้านด้วยกัน งงงงงงงนะผมงงสำหรับอี้แทนคุณแล้วไปออกไปนอกเรื่องอี้เนี่ยอ๋ออี้มันมาเกี่ยวกับสสภัทรพงศ์คนนี้ไงแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ผู้สมัคร ไอ้ผู้ช่วยสาเสียงไปไปร้องเรียนอี้แทนคุณเหรอไปร้องเรียนทำไมวะ ควรจะไปร้องเรียนใครวะ ควรจะไปร้องเรียนหัวหน้าพรรคเขาเปล่าวะชัยธวัฒน์หรือเปล่าวะ เออ ใช่ไหมเออ เอองงงว่ะไม่เป็นไรก็งงต่อไปอ่ะจริงๆไม่งงหรอกรู้อ่ะ ก็ไม่งงหรอกก็ทำเป็นงงๆไปซะอย่างนั้นแหละครับก็มาดูนะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะก็อยากจะบอกทุกคนเลยนะครับในพิษโลกก็มีนะองค์กรเอกชนเนี่ย แรกๆก็ดีกันพอผลปรากฏไม่ลงตัวแม่งก็ทะเลาะกันก็แฉกันก็อะไรกันเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบอร์หนึ่งเป็น ซี อี โอ เป็นอะไร ทำให้แม่งถูกต้องซะก็หมดเรื่อง เข้าใจไหม ถ้าจะโกงจะอะไรก็อย่าให้คนใกล้ชิดรู้โกงให้แม่งเนียนๆคือหลอกแม่งคนใกล้ชิดไปด้วยหลอกแม่งคนขับรถด้วยหลอกแม่งให้หมดเลย อ่ะจริงๆครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ มีแมลง แมลงวีเขาเรียกอะไรแมงวีหรือแมลงวี ตอนนี้ผมอยู่ในป่าช้าเก่าไงก็โอเค ก็ไปละ นะ มาซื้อหนังสือผมหน่อยครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ ราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทอย่าซื้อเล่มเดียวนะ เสียดายนะครับซื้อหลายๆเล่มเลย ซื้อไปฝากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนที่รักคนที่นับถือ จะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องก็ได้นะ เพราะว่าเงินไปเข้ากองทุนอิสระโพลกองทุนนี้นะครับผมเป็นประธานอยู่ดูแลผู้ด้อยโอกาสกับหมาจรจัด ถ้าเกิดพวกเราทุกคนลองนึกภาพตามผมนะเวลาผมเอาของไปให้ไปแจก คนยากไร้ ไปแจกคนไร้บ้าน ไปแจกไปแจกนะบางทีให้เขายี่สิบบาทเท่านั้นเองนะ เขาแบบ ใช้สายตาขอบคุณผม ยี่สิบบาทของเขามีค่ามากอ่ะเขาทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง เข้าใจไหม แต่เดี๋ยวยี่สิบบาทมันน้อยไปสักสี่สิบบาทอ่ะพอจะกินข้าวได้จานหนึ่งเข้าใจไหมนั่นแหละ มันเป็นสายตาที่แบบ ซาบซึ้งอ่ะ อ้าวไอ้นั่นคนนะเดี๋ยวหาว่าเอาคนมาเปรียบเทียบหมาก็เหมือนกันหมาเวลาเราของไปให้มันกินนะ ปุ๊บ โอ้โหมันจะมองเราแบบด้วยสายตาวิงวอน แบบขอบคุณอะไรทำนองเนี่ยแม่งโคตรซึ้งเลยนะเวลาสบตา กับคนไร้บ้านเวลาสบตากับหมาจรเอ้ยเดี๋ยวก็หาว่า เอาเอาคนไปเทียบกับหมาไม่ใช่มันมันคนละส่วนกันนะคือผมทำทั้งสองส่วน ผมก็จะมีความสุขทุกครั้ง จริงๆครับแม้มันจะมันเป็นมันไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกครับมันไม่ใช่หรอกครับ คือนโยบายของรัฐบาลมันต้องทำให้คนดีมีกินอยู่กินไอ้ไปแจกนี่มันไม่ใช่แต่ ผมจะทำยังไงอ่ะผมจะไปทำโครงการอะไรได้ผมมีก็มีน้อยก็แจกน้อยมีมากก็แจกมากคือที่ไปแจกเพื่อให้เขามีกำลัง เป็นกินข้าวแดกข้าวแล้วก็มาสู้กับชีวิต เข้าใจปะ ที่ไปให้อ่ะโอ้ นั่นแหละ หมาก็เหมือนกัน ก็ไปให้ก็เพื่อมันจะมีชีวิตอยู่ เพื่อสู้ชีวิตของมันนะนะเออเอ้า นะครับผมก็เลยควรจะซื้อหลายๆเล่มด้วยกันนะครับติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิตพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผม จบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับ ดูโฆษณาท้ายคลิปครับนาทีเดียวเท่านั้นเองดูเพลิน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 ไปนะครับมีกล้วยตากบางกระทุ่มมีกล้วยกวนมะขามมะขามกวน มะพร้าวกวนนะครับซึ่งอร่อยมากๆมีบ๊วยสามรสซึ่งไม่มีเม็ดเลยกินได้เลยแล้วก็มีมะเขือเทศอบแห้งครับพร้อมทั้งมี น้ำหอมครับสายมูครับมนตราแล้วก็ยังมีกระถางเล็กๆกระถางแคนตัสซึ่งเป็นงานศิลปะแล้วก็ยังมีพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคครับรุ่นนี้เป็นทั้งพระบูชาและพระประชาสวยกิบสวยมากๆเลยครับผลงานฝีมือลุงจ่าครับถ้าพูดถึงพระพุทธิราช ต้องลุงจ่าเท่านั้นครับผม จ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติบูรบู ปูชนียบุคคลของพิษณุโลกครับในวัยเก้าสิบเอ็ดปีท่านสร้างไว้ นะครับผมวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้มีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ